วันนี้พ่อหมอมาปิกนิกครับ ธรรมชาติสวยงาม พลังงานดีมาก ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตรงนี้ยิ่งเงียบยิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาติดตามเช็คพลังงานกันแบบกระชั้นชิดกับพ่อหมอครับ เอามาดูกันครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกท่านถูกดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ติดตามเช็คพลังงานกันแบบปัจจุบันทันด่วน แบบกระชั้นชิดเลยกับช่องของพ่อหมอ พ่อหมอจะจับไพ่3ใบนะครับ รอบนี้ แล้วก็จะเปิดทีละใบ แล้วก็ทำนายแบบองค์รวมครับผมอ้าวใบที่1ออกมาครับ ใบที่2ครับผม ใบที่3อ้าวมาเลยครับทีนี้ จะเริ่มเปิดใบที่1มาครับ ยิ่งเงียบยิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาครับผม ติดตามกันเลย ใบที่1The Hierophant เปรียบดังพระสังฆราชเลยนะไพ่ใบนี้สื่อถึงภูมิปัญญาภายในความรู้ดั้งเดิม เอาใบที่2มาเลยครับ8ถ้วยไพ่แห่งการจากมาโดยสมัครใจแม้ยังรัก เอ๊ะเอ๊ะยังไง <laughs> เอาใบที่3มาก่อนครับ Two of Swords 2ดาบปิดหูปิดตา แสดงถึงภาวะลังเลเงียบงัน ต้องตัดสินใจด้วยการหลับตาเพื่อลืมตาใหม่อีกครั้ง The Hierophant สื่อถึงภูมิปัญญาภายในความรู้ดั้งเดิมจารีตหรือเส้นทางทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง อาจเป็นเวลาที่ต้องกลับมาฟังเสียงภายในใจ ด้วยความเคารพและศักดิ์สิทธิ์8ถ้วยไพ่แห่งการจากมาโดยสมัครใจแม้จะยังรักยังผูกพันแต่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าคือสิ่งที่จำเป็นเพื่อการเติบโตทาง ใจจิตและพลังชีวิต2ดาบแสดงถึงภาวะลังเลเงียบงันต้องตัดสินใจด้วยการหลับตาเพื่อลืมตาใหม่อีกครั้ง การใช้สัญชาตญาณแทนเสียงจากภายนอก เอามาดูองค์รวมทั้ง3ใบครับไพ่3ใบรวมกันคือการเดินทางภายในอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาแห่งพลังเงียบที่ทรงพลัง แม้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในทันที แต่หัวใจรู้ดีว่า เส้นทางแห่งแสงภายในกำลังชี้นำอยู่ บางครั้งเราต้องเดินออกจากพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย safe zone พื้นที่ที่เรารัก เพื่อให้ได้พบพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงในตัวเอง ใช้ไพ่ใบที่1นำทางนะครับ2ดาบปิดหูปิดตาเงียบเพื่อฟังเสียงภายในตัวเอง เสียงน้ำเสียงสายลม เสียงในใจเงียบงันค่อยๆบอกเรา ว่าเราคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเดินทาง เส้นทางที่เงียบแต่นำพาไปสู่ความอุดมสมบูรณ์แท้ จงเดินทางไปกับเสียงในใจคุณ เส้นผมของคุณคือสะพานพลังงานที่สื่อถึงทุกการเปลี่ยนแปลง เพียงหันมาใส่ใจ สมดุลในกายใจจิต เส้นผมสะท้อนพลังงานชีวิตคุณ พ่อหมอ Somboonkrich ไพ่ปลุกพลังชีวิต โชคดีครับ